กูเชื่อว่าไม่มีอะไรเว้ย กูโคตรกลัวเลยจริงโอ้ย แล้ววันนี้นะครับก็คือเกมที่มานี่ก็คือเกม DOLLMARE นะฮะ ซึ่งอย่างเดียวที่ผมรู้เกี่ยวกับเกมนี้
กลัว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 
มันเกี่ยวกับตุ๊กตาเว้ย เออ แล้วคือมันก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นก็เลยมาเล่นเลย ด้วยค่าเช่าระเบียงต่างๆฉันจึงรับงานพาร์ทไทม์ในโรงงานของเล่นเก่าแห่งหนึ่ง ผู้คนต่างกระซิบกันถึงไอชื่อเสียงอันน่าสงสัยของมัน แต่ฉันไม่สนใจ ฉันแค่ต้องการเงินวันนี้เป็นวันแรกของฉัน ฉันไม่เคย ฉันไม่เคยจินตนาการเลยว่ามีอะไรรอฉันอยู่ด้านใน โอ้โห แม่งโคตรไม่น่าเข้าเลย ออกได้ปะ <laughs> กูออกประตูก่อนได้ปะไอ้เหี้ยไม่ประตูไม่ให้กูออกแล้วเออ
กูว่ากู กูว่า ไปอ่านหน่อยดีอุ้ย
ยินดีต้อนรับสู่ที่ทำงานอ่าอะไรสักอย่างว่าไม่ทัน อ่าหน้าที่ของคุณคือการเช็คคุณภาพของตุ๊กตา
อ่า
เออ แล้วถ้าสมมติว่าอ่ามันดีก็เอาไปทางด้านขวา ถ้ามันไม่ดีหรืออะไรก็โยนไปในถังขยะซะ เออ คุณสามารถดูอะไรสักอย่างได้ข้างๆโต๊ะเหรอ detail เออ แล้วก็กดปุ่มสีเขียวเพื่อสตาร์ทเอเริ่มงาน เออ แล้วก็หวังว่าคุณจะไม่ทำมันล้มเหลวอะไรสักอย่างมั้งประมาณนั้น มา
เริ่มเลยเหรอไม่จะอ่านอะไรหน่อยเหรอ
เออ อ่า อันนี้เราต้องหมุนตัวดูว่ามุมไหนมีอะไรแปลกๆปะ เฮ้ยตุ๊กตาน่ารักนะเว้ยเอาจริงๆอะ
ไม่มี
แล้วก็ทำไงต่อ
ว่ามันคิดกันมาหัน คิดกันมาหันตาวะ
เอ๊ะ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 นั่นมันได้เนาะ
เขาให้ปาไปไหนอะถ้าเกิดถ้ามันได้เอาไปไหนนี่เหรอ
อันนี้แล้วก็ approve อันนี้
อ่ะแล้วขยะอยู่ไหน
ด้านหลัง มันหน้าผากมันไม่ดีถูกปะแต่ว่าพอกูเดินเข้ามาจะทิ้งปั๊บ
ก็ทิ้งไง
เอ้าตอนแรกไม่ทิ้ง ตอนแรกมันปิดเอง ได้ละ ถูกละอ่ะไปต่อ โอ้โห
โอ้โห ไม่มันมีของแบบนี้ผลิตออกมาขายด้วยจริงๆเหรอวะ
ไอ้เหี้ยแต่เสียงเพเสียงแม่งน่ากลัวอยู่นะเว้ยเอฟเฟกต์อะ แม่งน่ากลัวเลยอะ
ทิ้งดิ
ทิ้งทิ้งแบบไม่น่าดูนะ
ทิ้งดิมึงไม่ต้องเช็คแล้วไม่ต้องเช็คแล้ว
อ่ะถูกถูกถูกไม่เป็นไร
โอ้โห อันนี้โคตรมีตำหนิเลย
<laughs> บายบายน้อง ง่ายๆอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ no jump scare เหรอเนี่ย ออกไป
มึงอย่าตลกนะ มึงอย่าตลกนะ มึงอย่ามาอีกรอบนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ประตูเปิดอยู่ปะ
โอเค กูเชื่อว่าไม่มีอะไรเว้ย กูโคตรกลัวเลยจริงโอ้ย พอ
Generator เปล่า
เออ แต่กูเกลียดเกมนี้ กูเกลียดเกมนี้มาก กูเกลียดเหี้ยๆเลย
ไหนมึงไม่ปิดประตูอ่ะปิดประตูไม่ใช่เหรอเฮ้ย
เออ
ปิดประตูก่อนเถอะ ไม่ไม่ไม่ใช่ประตูนี้
ปิดไปแล้วล่าสุดปิดไปแล้วอืม ไอ้นัทกูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วเพื่อน แม่งลอย
อะไร
เลยเนี่ย
วะ มันข่าวน้ำมัน
เฮ้ยกู กูทำอะไรอยู่เนี่ย คือเอาจริงๆแม้ตามคอนเซปต์แล้วคือช่องของกูคือกูทำมาเพื่อให้กู กูกูกูลงไลฟ์สไตล์เว้ยเออนึกออกปะแล้วคือกูไม่จำเป็นต้องมานั่งทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยวันแรกโคตรน่ากลัวเลย ไอ้เหี้ยกูกูว่ากูได้ short แบบคลิป one by one ว่ะบอกว่าวันแรกวันสองวันสามอะจริงๆอ่าจบแล้วครับเรียบร้อยคลิปได้วัน